เสียงยางลั่นตลอดแต่รถเอาอยู่อ่ะ โอ้โหเฮ้ย โอ้โห พระเจ้า เสียงโหดมากเป็นเสียงสังเคราะห์นะครับที่เขา แต่งขึ้นมา โอ้โห เสียงวิญญาณอวกาศเลยฮะ โอ้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีกิจกรรมทดลองรถมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกแล้วนะครับก่อนหน้านี้ไม่นานครับเราเคยนำเสนอรีวิวส่วนของรถไฟฟ้ารุ่นใหม่จาก BMW นั่นก็คือ BMW i5 นั่นเองและวันนี้ครับเราได้มาสัมผัสกับ BMW ใน i5 นะครับในรูปแบบของ circuit ซึ่งมีการจำลองสถานการณ์ต่างๆไว้มากมายเดี๋ยวไปดูกันครับว่าสมรรถนะของ i5 ในครั้งนี้จะเป็นเช่นไรนะครับได้ลองทั้ง2รุ่นเลยทั้งตัวของ i40 รวมถึง M60 ที่มีพละกำลังต่างกันครับ ของ i40 นั้นนะครับพละกำลัง 340 แรงม้ามาจากตัวของมอเตอร์คู่หลังส่วน M60 ครับ ขุมพลังนั้นแรงมากยิ่งขึ้นกับสมรรถนะของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าคู่นะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังพละกำลังตรงนี้นะครับออกมาทั้งหมด 600 แรงม้าพร้อมแรงบิดเกือบ 800 นิวตันเมตร 0 ถึง 100 ทำได้ในระยะเวลาเพียง 3.8 วินาทีเท่านั้นนะครับรถทั้ง2รุ่นนี้ใช้ตัวของแบตเตอรี่ในรูปแบบเดียวกันในส่วนของแบตเตอรี่ 80 กิโลวัตต์นั้นนะครับเขาสามารถทำตัวเลขระยะทางได้ในตัวของ i40 อยู่ที่ประมาณ 580 กิโลเมตรส่วนของ M60 จะลดหลั่นลงมาประมาณหนึ่งอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 520 กิโลเมตรเท่านั้นวันนี้เราคงไม่ได้ลองเรื่องระยะทางครับว่าการชาร์จ1ครั้งระยะทางที่เคลมมานั้นจะใช้ได้จริงเท่าไหร่แต่ในเรื่องของขุมพลังต่างๆและฟีเจอร์ที่จะได้ลองมีอะไรบ้างไปดูกันต่อครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเข้ามาอยู่ใน i40 นะฮะสำหรับตัว BMW i5 ซึ่งตัวนี้นะครับก็เป็นตัวล่างของเขาจริงๆแล้ว i5 มีอยู่ 2 รุ่น มอเตอร์ขับหลังนะ 340 แรงม้า ซึ่งเป็นพละกำลังของตัว i40M แต่อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยที่เขาบอกว่าท็อปกว่านี้คือของ i5 M60 ที่เราเดี๋ยวเราจะได้ไปลอง การตกแต่งนะไอ้พวกหน้าจอ Interactive ต่างๆ หรือ Interactive Bar ตรงนี้เหมือนกันนะครับสังเกตดูนะไฟประดับประดาตรงนี้ มันจะเปลี่ยนสีไปตามโหมดการขับขี่ ซึ่งถือว่าล้ำสมัยนะของ M60 ก็จะแตกต่างนิดนึงตรงที่ว่าพวงมาลัยท้ายตัดเหมือนกันแต่จะมีสีแดงตรงกลางเนี่ยบอกไว้ว่าเป็นความแตกต่างของเขานะครับแล้วก็ อีกหนึ่งเรื่องที่แตกต่าง M60 จะเจ๋งกว่าตรงที่ว่ามีมอเตอร์ข้างหน้าและหลังขุมพลัง 600 ม้าแรงบิดเนี่ยเกือบ800 นิวตันเมตรแล้วตัวนี้มัน340 ม้านะครับมอเตอร์หลังเพียงอย่างเดียว ก็เดี๋ยวไปลองกันดูในสนามว่าการควบคุมของเขานะช่วงล่างหลังถุงลมด้วยข้างหน้าเป็น double wishbone ดูว่าการเกาะยึดเกาะในรูปแบบของ slalom ในรูปแบบของทางโค้งเนี่ยจะให้ feeling ได้ขนาดไหนและหลายคนบอกว่า i5 ขับง่ายนะครับเป็นรถไฟฟ้าที่ BM นั้น ทำขึ้นมาให้เพื่อมีการขับขี่ที่ค่อนข้างจะง่ายดายก็เดี๋ยวไปลองกันดูเลย ผมไปกับตัวของโหมดธรรมดาไปก่อน โคตรเกาะ เนี่ยนะข้างหน้า double wishbone นะครับข้างหลังเขาจะเป็นตัวของ ถุงลมที่ทำออกมา ยึดเกาะเลยดีอ่ะ โค้งลองใช้ความเร็วดูหน่อยนะครับ เกาะถนนดีแต่ว่าไอตัวของช่วงล่างเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างจะนุ่มนวลนิดนึงนะ control ง่าย และ M60 จะต่างไปกว่านี้ต่างไปกว่าตรงที่ว่าช่วงล่างนั้นน่ะแบบเดียวกันแต่การ set up อาจจะแน่นขึ้นนะครับ ตัวของ M60 ที่บอกนะแบตเตอรี่ก็ขนาดเดียวกันนะฮะแต่ว่าในส่วนของการเคลมจาก WLTP เนี่ยนะครับมัน ตัวเลขมันต่างกันเพราะว่าขุมพลังนะตัวของมอเตอร์ไฟฟ้าอะไรพวกนี้เนี่ยที่ M40 มีอยู่เพียงแค่ตัวเดียว M60 จะมีอยู่2ตัวเดี๋ยวผมลองในเรื่องของอัตราเร่งนิดนึงฮะว่าเป็นยังไง M60 เนี่ยไม่ต้องห่วงละ 3.8 วินั่นคือตัวเลขที่เขาทำขึ้นมานะครับ แต่สำหรับตัวนี้มันก็กำลังเหลือๆอยู่แล้วนะฮะอัตราเร่ง0 ถึง 100อยู่ประมาณสัก7วินาทีเท่านั้นโดยประมาณ โอ้ เขาท่าอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ลอง launch control นะครับถ้า launch control มีเนี่ย ตัวนี้มันก็มีนะผมจะไม่กล้าลองสัมผัสเบาๆดูก่อนเดี๋ยวไปลองดูใน M60 ดูบ้างครับว่า จาก340แรงม้าขึ้นไปเป็น600แรงม้าทุกสิ่งอย่างเหมือนกันแต่ setup แตกต่างกันเนี่ยมันจะดื้อไหมนะครับไปลองดู เมื่อกี้ตัวของ i40M 1 รอบมา M60 ได้ลอง2รอบนะขุมพลังตัวนี้600ม้า800กว่านิวตันเมตรเนี่ยนะฮะจะมาลองกันดู0 ถึง 100 3.8 วิผมจะลองในส่วนของ Personal ก่อนที่เป็นโหมดที่ ง่ายที่สุดละ ไม่ต้องใช้ทักษะผู้ขับขี่มากมายนักตัวของสมองกลต่างๆเป็นคน ปฏิบัติให้เองนะฮะว่า ควรจะในเรื่องของคันเร่งในเรื่องของช่วงล่างจะเป็นยังไง ลองไปเลย เสียงยางลั่นตลอดแต่รถเอาอยู่อ่ะ โอ้โหเฮ้ย โอ้โห อย่างนี้เลย เนี่ยยางลั่นตลอดนะครับ แต่รถอยู่สบายๆเลยแรงผม คือแรงจริงแต่ไม่ดื้อเอาง่ายๆ พระเจ้า เสียงโหดมากเป็นเสียงสังเคราะห์นะครับที่เขา แต่งขึ้นมา จากมนุษย์เนี่ยแหละ เขาบอกว่าคนนี้เป็นเจ้าของทำเพลงประกอบให้ หนังหลายๆเรื่องรวมถึง Gladiator ด้วยนะครับก็เสียง แจ๋วดีเอาแล้วนะผมจะลองในส่วนของ Launch Control นะครับ 3.8 วิ เดี๋ยวลองดูว่าการฟรีทิ้งของล้อนะ torque ที่มันลงไปที่พื้นเนี่ย800 นิวตันเมตรเป็นไง โอ้โห เสียงวิญญาณอวกาศเลยฮะ รอบแรกก็เบาๆก่อนไม่ได้หนักมาก คือ แต่มันคุมง่ายนะครับคุมง่ายมากๆข้างหลังเนี่ยมันมีการอย่างนี้ ระบบเลี้ยวมันเลี้ยวสี่ล้อนะข้างหลังบิดนิดนึงข้างหน้าถ้าไปซ้ายข้างหลังมันจะบิดขวาหน่อยหนึ่งทำให้แบบควบคุมได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ลองอีกสักรอบเมื่อกี้ยังลองแบบ ผ่อนอยู่ไม่ได้ปล่อยเต็มมากมายนักท่านผู้ชมในส่วนของภายนอกเนี่ยมันจะมีในเรื่อง aerodynamic นะครับข้างหน้าลิ้นข้างหน้าจะปรับ ตามความเร็วตามพฤติกรรมผู้ขับขี่ตัวของล้อนะครับช่วยรีดลมออกเช่นเดียวกับ diffuser ด้านท้ายเหมือนกันนะ เนี่ยท่านผู้ชมถ้าได้ยินเสียงนะครับยางร้องตลอดเวลา แต่รถเอาอยู่อ่ะ สุดยอด แล้วควบคุมได้ง่ายมากครับ โอ้ นี่คือ รถไฟฟ้าที่เป็นในรูปแบบของ ซีดานหรูแต่ สมรรถนะ โหเทียบเคียงได้รถสปอร์ตเลยฮะ แล้วก็คุมง่ายครับ คือ ทาง instructor หลายๆท่านนะฮะ ให้ลองโหมดอื่นๆที่มันไม่ใช่สปอร์ตอย่างเป็น ตัว Expressive อะไรพวกนี้นะ ยังไม่กล้าเพราะว่ามีโอกาสได้สัมผัสแค่2รอบเท่านั้นแล้วผมก็ลอง launch control ไปเมื่อกี้เล่นเอา มวนท้องไปพอสมควรเลยครับแรง G ค่อนข้างจะดึงไว้เยอะนะฮะลองอีกทีหนึ่ง โอ้โห เสียงดุมาก ท่านผู้ชมครับโคตรว้าวเลยครับกับการทดสอบในครั้งนี้สำหรับ BMW i5 นะรหัสตัวถัง G60 เนี่ยในอนาคตปีหน้า BM จะมีในเรื่องของเครื่องยนต์สันดาปเข้ามาจำหน่ายสำหรับซีรีส์5ใหม่นะครับแต่ตัว i5 ในครั้งนี้ อย่างที่ผมบอกว่าโคตรว้าวมาจากสมรรถนะครับควบคุมได้ง่ายมากแม้ว่าเสียงยางเนี่ยคือยางจะหมดแล้วนะแต่รถเขาไม่ให้เสียการควบคุมครับยังดึงกลับมาได้เหมือนเดิมนั่นคือระบบช่วงล่างนะครับที่เป็นในรูปแบบของด้านหลังเป็นถุงลมและข้างหน้าเป็น double wishbone แต่ข้างหลังเนี่ยมันสามารถปรับเลี้ยวทะแยงมุมกับล้อหน้าสมมุติว่าล้อหน้าเลี้ยวซ้ายใช่ไหมฮะล้อหลังมันจะเลี้ยวบิดขวาให้เล็กน้อยเพื่อวงเลี้ยวและการยึดเกาะที่มันดีขึ้นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ i5 ในครั้งนี้ที่เราได้ทำการทดสอบ2รุ่นนะครับ iDrive 40M กับตัว M60 แตกต่างกันยังไงมองจากภายนอกเอาจากภายนอกก่อนนะรูปลักษณ์โดยรวมเหมือนกันหมด ถ้าสังเกตเห็นนะครับหน้ากระจังของเขาเนี่ยในตระกูล i หลายๆรุ่นจะเป็น Big Nose หน้ากระจังขนาดใหญ่เลยแต่ว่าพอมาอยู่ใน i5 จมูกโตๆเหล่านั้นเนี่ยถูกทำให้มันสมส่วนให้มันกระทัดรัดมากยิ่งขึ้นและก็ดูดีมากยิ่งขึ้นข้างหน้าไม่ได้มีการเจาะช่องระบายลมสำหรับกระจังนะแต่ว่าจะเป็นในเรื่องของชายด้านใต้ที่เป็นการระบายความร้อนให้แล้วก็จะมีลิ้นนะครับที่ปรับองศาได้เองหลากหลายรูปแบบเลยหลากหลาย การบิดขององศาเลยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย รถจะเป็นตัวประมวลผลให้ตัวลิ้นเหล่านั้นบิดแล้วก็ diffuser ด้านหลังก็สวยงามดุดันนะครับมีในส่วนของชุดแต่งที่เพิ่มเข้ามาในส่วนของสปอยเลอร์ในส่วนของล้อแม็กตรงนี้ก็ เป็น part ที่จะต้องเสียเงินค่าตกแต่งเพิ่มนะแต่โดยรวมแล้วนะครับตัวรถเนี่ย ภายในภายนอกไม่ต่างกันมากฟีเจอร์ที่เด่นๆอีกหนึ่งฟีเจอร์นั่นก็คือ Air Control ครับในกรณีที่เราชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์นะใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงในรูปแบบของ Quick Charge ตามสถานีจ่ายไฟต่างๆเนี่ย i5 สามารถนะครับนั่งเล่นเกมรออยู่ในรถซึ่งต้องเอาตัวสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยทำหน้าที่เป็นจอยสติ๊กในการควบคุมแล้วก็โหลดทั้งสองระบบเข้าหากันทีนี้เราก็นั่งเล่นเกมในรถได้ยาวๆเลยนะครับ เงื่อนไขมีอยู่ว่าถ้าคุณเปลี่ยนจากตำแหน่งเกียร์ P ตัวเกมเหล่านั้นจะหลุดออกแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ในเกียร์ P นะครับเล่นได้ยาวๆตัวของ Interactive Bar เก๋ไก๋นะปรับสีสันตามโหมดการขับขี่ตามรูปแบบที่เราปรับเซตไว้นะครับในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ M60 นั้นใช้ Bowers and Wilkins แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวของ 40M จะเป็นของ Harman Kardon ซึ่ง พลังเสียงเนี่ยต่างกันแล้วก็เจ๋งมากๆในกรณีของทำ Launch Control นะครับ เสียงสังเคราะห์ที่เกิดขึ้นจากมนุษย์เนี่ยแต่งเสียงนี้ขึ้นมาสะท้อนเข้ามาในห้องโดยสารทำให้แบบ ขับขี่ได้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นและรถมันเขย่าได้คือเขาเอาตัวของสั่นสะเทือนเนี่ยไปจับอยู่ที่หัวโช้คพอกด Launch Control ปุ๊บนะครับ มันสะเทือนเข้ามาในพวงมาลัยทำให้แบบเหมือนเรือฮึกเหิมมากขึ้นและ0ถึง100 3.8 วินี่เล่นเอา อาหารที่เพิ่งกินมาเนี่ย ดีดขึ้นมาเลยนะพอเรากดคันเร่งเต็มๆแรง G เนี่ยค่อนข้างจะแบบว่า สูงเลยทีเดียว800นิวตันเมตรที่เป็นแรงบิดของเขาไม่ธรรมดาแต่สำหรับในส่วนของตัว i40M นะครับ i40M เนี่ย สบายๆช่วงล่างปรับเซตมาขับได้ ควบคุมได้ง่ายนะฮะแล้วก็ตัวของ WLTP ที่เคลมในเรื่องของแบตเตอรี่ i40M ระยะทางจะได้มากกว่านะ580 กิโลเมตรแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ใน M60 จะเหลือลงมาประมาณไม่เกิน520 กิโลเมตรซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้ามันต่างกันครับท่านผู้ชมครับ ของตัว i40M เนี่ยมีอยู่ข้างหลังอย่างเดียวอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าตัวของ M60 มีให้ทั้งข้างหลังและข้างหน้าแล้วก็พร้อมจะพาน้ำหนักของรถเนี่ยพุ่งทะยานไปความยาวของตัวรถทะลุ 5 เมตรไปแล้วมันก็ส่งผลให้ห้องโดยสารข้างในเนี่ยแถว 2 นั่งสบายๆเลยนะครับทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวที่เราได้สัมผัส BMW i5 ในครั้งนี้แม้ว่าจะลองในสนามแข่งนะลองในสถานที่ปิดแต่ก็รู้สึกว้าวกับขุมพลังรู้สึกว้าวกับสมรรถนะนะครับแรงจริงๆแต่คุมโคตรง่ายเลยฮะแล้วก็ ตัวของตัวช่วยอื่นๆเนี่ยใช้งานไม่ยุ่งยากเลยนะครับก็ ไว้มีโอกาสได้ลองเต็มๆจะนำเสนออีกทีนึงแต่ท่านผู้ใดที่สนใจนะครับตัวนี้ในส่วนของ D segment ซีดานหรูพลังไฟฟ้าจาก BMW 4.99 เป็นราคาขายของตัว i40M และกระโดดขึ้นไปเพิ่มอีกประมาณ 605,599,000 บาทนั่นคือราคาขายของ M60 อยากจะสมรรถนะแบบสุดว้าวคุ้มง่ายๆแต่โคตรแรงเนี่ย เกือบประมาณ5 ล้าน 6นะฮะจ่ายไปคุณได้อย่างที่ผมบอกกลับมาแน่นอนแล้วก็ตรงนี้ดีอย่างรถไฟฟ้าในเรื่อง maintenance มันไม่ยุ่งยากไม่จุกจิกเท่ากับรถเครื่องยนต์สันดาปนะครับก็ลองตัดสินใจดูน่าสนใจสำหรับสาวกใบพัดฟ้าขาวหรือตัว Bimmer ทั้งหลายที่มอง BM รุ่นนี้อยู่เชียร์เลยครับแนะนำให้ใช้เลย BMW i5 ครับ